ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือยอด Follow ใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KM Social กันแล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยนะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกค่ะก็ง่ายมากๆเลยกรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ที่ใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะ เนื่องจากเราเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้เราก็ใช้เป็นเพิ่มผู้ติดตามนะคะ บริการตรงนี้นะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่ต้องการได้เลยเนาะ ก็ลองอ่านดูค่ะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ก็จะมีแบบรับประกันแล้วก็ไม่รับประกันเนาะ หรือว่าจะเลือกตามเราอันที่สองตรงนี้ก็ได้นะคะ แบบแนะนำค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรานะคะ เปิดโปรไฟล์ของเราขึ้นมาเลยค่ะ กดที่แชร์โปรไฟล์ตรงนี้นะคะ กดคัดลอกลิงก์มาเลยค่ะ แล้วก็นำมาใส่แท็บนะ แล้วก็ใส่จำนวน วันนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งร้อย ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลานะคะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการใหม่นะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยเนาะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินก็จะมีทั้งหมด สาม ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายกันก็ได้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมค่ะ แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างบนตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อกันไปเนาะ ส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะ ออเดอร์ของเรานะคะทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะ ก็รอดำเนินการอยู่นะคะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างบนเมื่อกี้ลงไป แล้วก็ใส่ข้อความเนาะ หรือต้องการใส่รูปภาพนะคะ ก็สามารถคีย์แท็กไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะ แล้วกดส่งตัวตรงนี้นะคะ หรือจะติดต่อผ่านไลน์ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ติดต่อผ่านไลน์กันไปได้เลยนะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม โซเชียล ก็ได้นะคะ เมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยเนาะ หากเพื่อนของเราสนใจค่ะ เราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะคะ และในตอนนี้นะก็มีเมนูซีรีส์หนังจีนนะคะมาใหม่เลยนะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะคะครบห้าร้อยบาทกันแล้วเนาะ ก็จะรับการดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้นะคะฟรีๆไปเลยนะ มากกว่า สี่ร้อย กว่าเรื่องกันเลยค่ะ ก็จะมีการอัปเดตให้เราในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันเนาะ ไปดูยอดผู้ติดตามกันนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ โปรไฟล์นี้เนาะยอดผู้ติดตามนะคะ ก็อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด คนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะ ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ยอดผู้ติดตามของเราค่ะ จากเดิมมีแค่ ยี่สิบเจ็ด คนเองเนาะ แต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น สองร้อยยี่สิบแปด คนกันเลยนะ เพียงใช้เวลาแค่แป๊บเดียวค่ะ เมื่อกี้เรากดสั่งซื้อกันไปแป๊บเดียวไม่ถึง ห้า นาทีกันเลยเนาะ เขาก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ก็หากยอดขึ้นเกินไปเมื่อกี้เพิ่มไปแค่ หนึ่งร้อย เนาะ แต่ขึ้นมาเป็น สองร้อย กว่าเลยก็ไม่ต้องตกใจไปนะ ทางเว็บไซต์ก็ใจดีมากๆเลยนะคะ เขาก็ชอบแถมยอดให้เราอยู่เรื่อยๆเลย ก็ต้องลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะ ก็ลองเข้ามาใช้ค่ะ ลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะ สำหรับวันนี้ใครสนใจค่ะ เราก็ได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดประการใดไปค่ะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ